หม่ำข้าวไหมครับหึ มัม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  ข้าวเย็นของภาคิน ว้า <laughs> ยิ้มหวานกันทีหนึ่งอ้า หม่ำไหม ฮะ อ้าปากก่อนเร็วคิน อ่ะอ้าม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  อืม อืม <laughs> เป็นอะไร อ่ะ อ้ำ อืมนี่คิน อืม คิน อ่ะอ้าม ไม่หิวหรอหิวไหม อ่ะอ้าม อืม ไม่หิวหรอครับหืม ไม่หิวหรอ ไม่หิวข้าวหรอหืม อืม อ้ำ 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 อืม อืมเงยหน้าขึ้น อ้ำอู้อู้หยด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 ว้าวเลอะเทอะเลยคราวนี้ อ้ำดีๆอ้ำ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  อ้ำหนูไม่ก้มสิครับคิน หนูก้มดูพี่ปั่นทำไมอ่ะหึนะอันนี้ อืม คิน อ่ะอืม อืม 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 ไม่